เปิดเคส หูฟังจะเปิดโดยอัตโนมัติ จุกหูฟังมีขนาด S M L สามารถเปลี่ยนได้ตามต้องการ โดยทำการดึงตัวเก่าออก แล้วใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลย ใส่หูฟังแล้วนำขาเกี่ยวเข้าที่หลังใบหู เชื่อมต่อบลูทูธ จับคู่อุปกรณ์แล้วก็สามารถใช้งานหูฟังได้เลย สำหรับการเพิ่มเสียงให้สัมผัสที่หูฟังด้านขวา ลดเสียงให้สัมผัสที่หูฟังด้านซ้าย การรับสายโทรศัพท์ให้สัมผัสที่หูฟังด้านใดก็ได้สองครั้ง วางสาย สัมผัสหูฟังด้านใดก็ได้สองครั้ง แล้วสัมผัสที่หูฟังสองครั้งเพื่อเล่นวิดีโอต่อ และการปฏิเสธสายเรียกเข้าให้สัมผัสหูฟังด้านใดก็ได้ค้างไว้สองวินาที และสัมผัสหูฟังค้างไว้ห้าวินาทีเพื่อปิดการทำงาน หรือถอดหูฟังเก็บใส่เคส หูฟังก็จะปิดและชาร์จแบตโดยอัตโนมัติ โดยเวลาในการชาร์จประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที ชาร์จเสร็จ สามารถใช้งานได้ประมาณหกชั่วโมง ง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งาน หูฟังบลูทูธ Lenovo แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ